ถามก่อนปะ
ตอบเลย
ได้ความรู้
ได้แรงบันดาลใจ
เดี๋ยว นึกไม่ออก
ได้ความรู้ ได้เพื่อนใหม่
ได้เพื่อนค่ะ
ได้ประสบการณ์ ได้คู่ชีวิตค่ะ
ได้อะไร ได้อะไร ได้มิตรภาพค่ะ
ได้ความรู้ ได้เที่ยว
มาทีเกียได้แฟนฮะ ไม่ใช่
มาทีเจียได้งาน
ได้เพื่อน ได้ connection ได้ความรู้ ได้ความสนุก
ได้ความสนุก ได้ความบันเทิง
ได้ทีเจีย ได้เพื่อนใหม่
ได้อะไร
ได้เจอเพื่อนด้วย เพื่อนก็ได้เพื่อนใหม่ด้วย
<laughs>